วันนี้ Yaisom พาเข้าสวนครัวค่ะพี่น้อง ผักชีไปเรื่อย เหลือแค่นี้แหละค่ะ ด้านนี้ก็สาระแหน่บ่รู้ว่าสิรอดอยู่บ่ เหลือโคนเงาเขาเล็กน้อย อันนี้ก็ต้นกล้าผักอีตู่ค่ะพี่น้อง Yaisom หว่านด้านนอกแล้วก็ขุดเอามาปลูกเนาะ แล้วก็หว่านเมล็ดอีกนำค่ะ แต่ยังไม่งอก อันนี้พริกที่ปลูกไปก็มีต้นใหญ่ต้นเล็ก ตามสภาพ ต้นไหนไม่รอดก็เอาต้นน้อยมาปลูกแซมค่ะ รูบึ้งก็ยังอยู่ ต้นมะเขือก็เริ่มงามแล้ว เริ่มติด รากเริ่มเดินนะพี่น้อง เริ่มงามแล้ว ส่วนต้นมะเขือเทศพี่น้อง รู้สึกว่านานงามอยู่ นี่ Yaisom ก็เอาขี้หมูเนาะ มาโรยรอบๆแล้วก็รดน้ำ ขี้หมู ส่วนมากคนทำสวนมะเขือเขาจะซื้อขี้หมูนี่แหละไปใส่ เพราะว่างามเร็วดีค่ะพี่น้อง ใส่ขี้หมูแล้วก็กลบดินแบบนี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ Yaisom สั่งซื้อออนไลน์ค่ะ พันธุ์สีดา แต่มีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ ต้นน้อยก็ทดแทนต้นที่เหี่ยวยุบไปแบบนี้ ข้ามมาด้านนี้ค่ะพี่น้อง แปลงผัก อันนี้ Yaisom ขุดเองเลยค่ะ หอมหัวแดง ปลูกไว้แล้ว เก็บหัวพันธุ์ไว้เอง ปีนี้แหละเนาะ เก็บช่วงหน้าแล้งนั่นแหละ อันนี้ปลูกยังไม่ทันเบิดเลยค่ะ ยังอยู่ จะมีผักกาดซ้อย แล้วก็ผักกวางตุ้ง กินต้นกินใบนี่แหละ Yaisom หว่านใส่ ด้านนี้ก็ผักสลัดแก้ว แล้วก็ผักชีหอมพี่น้อง ผักชีหอมบ้านเฮานี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาสิงอกอยู่บ่ค่ะ สองผักนี่ อันนี้ขึ้นช่ายค่ะ พ่อค้าแถมให้ ไปซื้อต้นกล้ามะเขือพวงเนาะ เพิ่นก็เลยแถมให้ต้นพริกจินดานำ 2ถุง แบ่งปลูกก็ได้ 4หลุมค่ะ แยกปลูกจุ่มๆกันเลย 2ต้น 3ต้นก็ว่าไป อันนี้ขึ้นช่ายที่เพาะเองค่ะพี่น้อง โอ้ย นานขึ้นค่ะ ส่วนที่เอาลงถาดดำ Yaisom เอาออกแดด โดนแดดแห้งยุบเหลือแค่2ต้นค่ะพี่น้อง เสียดายเลย เอาออกแดด แดดแรงเกิน ต้นยุบไปในพริบตา นี่ต้นกล้ามะเขือพวง ต้นกล้ามะแขว้ง ซื้อมา180ต้นค่ะพี่น้อง คนปลูกเยอะ ต้นกล้าไม่พอขายก็เลยแพงแหน่จักหน่อยเนาะ ต้นละ 5 บาท แต่ก่อนขาย 4 บาท แต่ Yaisom ก็สั่งเม็ดมาลองเพาะไว้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางมา <laughs> ลองเพาะเบิ่งว่าสิงอกอยู่บ่ค่ะ เพราะว่าต้นกล้ามะเขือพวงนี่ก็เพาะยากแน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่าลงแปลงเลยนี่ นานออกค่ะ นานงอก ต้องเพาะใส่ถาดดำไว้ ถึงสิออกสิอันนั้นเนาะ เก็บไว้ในที่ร่มก่อนค่ะ เมื่อวานนี้อัดมาเลย รถประจำตำแหน่งเพิ่นนะ ไปบรรทุกมา อันนี้ปลูกไปแล้ว ทยอยปลูกเรื่อยๆเนาะ ยกคู่ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ แถวแรกแถวที่สองเพิ่นห่างกัน 4 เมตร กะอยากห่างเกินอยู่ เพราะว่าญาติบอกว่าปลูกห่าง 3 เมตรเนี่ย ต้นเขาชนกันเกินนะ เพราะว่าต้นใหญ่ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปแล้วชนกัน Yaisom สองแถวแรก 4 เมตร ทีนี้ โอ้ย ต้นกล้าสิเหลือหลายได้บัดนี้ แถวที่สามก็เลยปลูก 3 เมตรค่ะ ซ้ำญาติปลูกเลย หาตัดแต่งกิ่งเอาเนาะ บ่ยาก ถ้าสิชนกัน อีกอย่างเวลาเก็บกะ เพิ่นว่าเป็นคันคายนะ เพราะว่าใบเขามีขนเนาะ เป็นขนคายๆ เราต้องป้องกันเนาะ ใส่เสื้อแขนยาว เอามาผ้ามัดหัวแบบนี้ ใส่ถุงมือ แบบนี้ก็น่าสิบ่มีปัญหาหยัง เก็บช่วงเช้าๆเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าต้นกล้าเหลือก็สิมาไถปลูกด้านนี้ค่ะ ตรงที่ Yaisom ปลูกข้าวโพด แล้วก็ถั่วฝักยาวรื้อออกเนาะ ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ